นี่คือสุดยอดโน้ตบุ๊กสายมอเตอร์สปอร์ต MSI X AMG Motorsport โคตรแรงในน้ำหนักที่เพียวและเบาครับ สวัสดีครับ พบกับผมนบ Extreme IT นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับโน้ตบุ๊กที่เรียกได้ว่ามี DNA มาจากสนามแข่งกันเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่านี่คือเจ้าตัว MSI นะครับที่มี Official Partner กับทาง Mercedes-Benz นะครับที่เป็นทาง AMG Motorsport มีการจับมือร่วมกันพัฒนาเจ้าตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ออกมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโฉบเฉี่ยวดีไซน์ในเรื่องของประสิทธิภาพ และก็วัสดุในการที่เอามาผลิตตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่าใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ทาง Mercedes-Benz นะครับหรือว่าทาง AMG Motorsport เนี่ยน่าจะต้องเก็บเจ้าตัวเครื่องนี้เนี่ยเป็นคอลเลกชันสะสมสักหนึ่งเครื่องกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับต้องบอกก่อนราคาของเขาเนี่ยจะอยู่เพียงแค่ 99,990 บาทสำหรับเจ้าตัวโน้ตบุ๊ก1กล่องตัวนี้นะครับสเปคที่เขาจัดมาให้เนี่ยบอกได้เลยว่าจัดเต็มมากไม่ว่าจะเป็น CPU ที่เป็นตัว Intel Core i9 นะครับและตัวการ์ดจอที่เป็นตัว RTX 4070 ที่มีค่า TGP สูงถึง 105 วัตต์ด้วยกันแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมันมาพร้อมกับน้ำหนักที่สวนทางมากแน่นอนการที่เป็น AMG Motorsport เนี่ยก็จะมีการไล่เบาของตัวรถยนต์มานะครับพอมาอยู่ในฝั่งของทางที่เป็นตัวโน้ตบุ๊กกันบ้างเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าเขามีการไล่เบาเหมือนกันสเปคขนาดนี้นะครับอยู่ในน้ำหนักเพียงแค่ 1.88 กิโลกรัมเท่านั้นซึ่งหน้าตาตัวเครื่องจะเป็นยังไงเรามาลองแกะกล่องกันดูนะครับสำหรับกล่องตัวนี้เนี่ยผมพูดตรงๆว่าให้อารมณ์เหมือนกับการเปิดฝากระโปรงรถยนต์ครับเราเพียงแค่ดึงขึ้นมาตรงนี้นี่อารมณ์นี้คือฝากระโปรงรถยนต์เปิดออกมาปั๊บเราก็จะเจอกับตัว Luxury Gaming Experience นะครับเป็น Official Partner จาก AMG Motorsport นะครับในกล่องนะครับมันจะมีฝาเปิดซ้ายขวาอารมณ์เหมือนกับฝาครอบเครื่องยนต์นะครับก่อนที่เราจะไปเจอกับตัวเครื่องยนต์จริงๆเราสามารถยกเปิดด้านซ้ายและด้านขวาตรงนี้นะครับจะเจอกับโอ้โหเป็นเหมือนกับเรียกว่ายังไงดีสไตล์การออกแบบนะครับผมแล้วก็ชื่อรุ่นของตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้ครับก็จะเป็นตัว Stealth 16 Mercedes-Benz AMG Motorsport Luxury Gaming Experience นะครับผมก็ลองยกตัวโน้ตบุ๊กออกมาแล้วกันห่ออยู่ในผ้าอย่างดีนะครับเรียกได้ว่าให้อารมณ์ความ Luxury มากๆนะครับแล้วก็ในกล่องยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเราสามารถยกตัวกล่องที่บรรจุในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยออกมาไว้ด้านนอกได้นะครับแล้วก็ภายในกล่องตัวนี้ถ้าเราหยิบเปิดขึ้นมาคุณจะเจอกับตัวแผ่นรองเมาส์นะครับให้ feeling ที่ experience มากๆให้ feeling ที่เป็น luxury มากๆนะครับก็ตัวนี้เป็นแผ่นรองเมาส์คลิปสีแดงนะครับเป็นแผ่นรองเมาส์จากทาง MSI นะครับ1ชิ้นและยังไม่หมดครับภายในกล่องนะครับตัวนี้เขาจะมีตัวเหมือนกับเป็นการ์ดโปสเตอร์นะครับการ์ดโปสเตอร์เอาไว้ส่งอะไรต่างๆเนี้ยได้อีกนะครับก็จะมีในส่วนของตัว Luxury Gaming OLED Display นี่เอาไว้ส่งเท่ๆกันได้นะครับมีแถมมาให้ด้วยแล้วก็ภายในกล่องครับรถยนต์ก็ต้องมีกุญแจแต่นี่ไม่ใช่กุญแจนะครับนี่ก็คือเหมือนตัว Thumb Drive หรือว่าตัว Flash Drive นะครับที่มีตัว USB Type A กับตัว USB Type C เป็น Dual Drive ขนาดความจุ 128 กิกอันนี้มีแถมมาให้ภายในกล่องเลยนะครับยังไม่หมดครับภายในกล่องเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวเมาส์นะครับซึ่งเป็นเมาส์ที่ผมเคยได้มาเหมือนกันวันที่ผมไปงานเปิดตัวที่ประเทศไต้หวันนะครับเป็นเมาส์ MSI สุด Exclusive นะครับผมที่มีลายโลโก้ AMG Motorsport อยู่ภายในตัวเมาส์นะครับเป็นเมาส์สายถัก USB Type A แหมน่าเสียดายเนาะน่าจะทำเป็นแบบเมาส์ไร้สายมาเลย gaming ให้มันดูแบบเฟี้ยวฟ้าวมากกว่านี้ มันจะได้ดูแบบปอดแต่ตัวนี้ก็ถือว่า Limited rare และสวยมากเพราะว่าไม่มีวางขายแยกนะครับและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับถ้าผมเปิดขึ้นมาอีกแล้วมันจะมีซ่องซ่อนเอาไว้อยู่นะครับตัวนี้ครับจะเป็นเหมือนกับกระเป๋านะครับกระเป๋าอีกหนึ่งกระเป๋าเป็นตัว MSI AMG Motorsport นะโอ้ยของแถมเยอะมากอันนี้แบบมันดูพรีเมียมมากใครที่เป็นสาวกทาง AMG ซื้อโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องไม่ใช่ว่าคุณจะได้แค่โน้ตบุ๊กนะครับคุณยังได้อุปกรณ์ไลฟ์สไตล์ต่างๆแล้วก็ช่องนี้ครับจะเป็นช่องสำหรับในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ชาร์จกับสายชาร์จนะครับแน่นอนการที่เขาทำเครื่องมาขนาดนี้แล้วอะแดปเตอร์ไม่ธรรมดามีการสกรีนโลโก้ตัว MSI กับ AMG Motorsport เอาไว้บนตัวอะแดปเตอร์ด้วยหน้าตาดูสวยงามมากนะครับซึ่งอะแดปเตอร์ตัวนี้กำลังไฟของเขาสูงสุดอยู่ที่ 240 วัตต์ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดภายในกล่องตัวนี้ เดี๋ยวเรามานั่งแกะโน้ตบุ๊กกันดูดีกว่าครับว่ามันจะพรีเมียมแล้วสวยงามขนาดไหนไปชมกันครับ แค่แกะซองออกมานะครับผมก็บอกตรงๆว่าได้รับรู้เรื่องความ luxury ของโน้ตบุ๊กตัวนี้มากๆนะครับด้านหน้าของตัว Panel A Part ตัวนี้นะครับเขาจะมีการทำโลโก้ตัว MSI แล้วก็ Mercedes-Benz AMG Motorsport เอาไว้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้ของทาง MSI เนี่ยจะอยู่ทางมุมด้านล่างแทนนะตรงนี้ก็ให้ความรู้สึกแบบพรีเมียมมากนะครับไม่ได้ดูเป็นโน้ตบุ๊กที่เป็น gaming จ๋าจนเกินไปแต่ให้ความรู้สึกสปอร์ตเป็นโน้ตบุ๊กที่แบบจับแล้วรับรู้ถึงความพรีเมียมของวัสดุได้เพราะว่าตัวนี้เขาใช้วัสดุที่เป็นตัวแมกนีเซียมอลลอยนะครับให้ผิวสัมผัสที่ดีมากแล้วก็เขามีการเคลือบสารนะครับที่ทำให้ตัวลายนิ้วมือของเราเนี่ยจะติดได้ค่อนข้างยากมากนะครับอันนี้ก็ทำให้เราไม่จำเป็นที่จะต้องมาเช็ดตัวโน้ตบุ๊กบ่อยๆนะครับใช้งานทีเดียวเนี่ยก็อยู่กันได้แบบยาวๆได้สภาพที่สวยงามนะครับในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับยังไม่หมดครับเขายังมีในส่วนของตัวโลโก้ AMG เอาไว้ที่มุมเครื่องตรงนี้นะครับซึ่งมุมด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นตัว AMG ส่วนมุมด้านขวามือฝั่งนั้นเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว MSI นะครับก็มีบ่งบอกเอาไว้ชัดเจนว่าอันนี้ของแบรนด์ไหนอันนี้ของแบรนด์ไหนนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากๆที่สุดอีกหนึ่งอันก็คือในส่วนของตัวแถบด้านหลังของตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ครับเพราะว่าตัวแถบด้านหลังโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มันมีในส่วนของตัวเหมือนกับธงตารางหมากรุกนะครับที่เป็นธงที่เอาไว้อยู่ในสนามแข่งนั่นเองนะครับเขามีการทำสีลวดลายมาตัวนี้จะไม่ใช่ไฟ RGB นะครับจะมีการทำสีมาเลยจะเป็นสีบอกเทาๆสีแดงแล้วก็มีเฉดน้ำเงินเล็กน้อยแล้วก็ไล่เฉดไปมาให้อารมณ์แบบว่าเหมือนอยู่ในสนามแข่งรถจริงๆนะครับพอร์ตด้านข้างนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปเปิดฝาขอดูพอร์ตต่างๆกันก่อนตัวพอร์ตของตัวเครื่องเนี่ยมีมาให้ครบไม่ว่าจะเป็นแจ็ค 3.5 มิลพอร์ต Thunderbolt 4 USB Type A แล้วก็ช่องสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กรูระบายความร้อนพร้อมทั้งในส่วนของตัวช่องที่มันเป็นแบบหยักๆๆๆตรงนี้นะครับก็เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะ diffuser ท้ายรถยนต์อารมณ์เหมือนกับว่าให้เรามองตัวนี้คือท้ายรถ ตัวนี้คือช่องเหมือนกับ diffuser ที่เอาไว้ใส่ท่อไอเสียต่างๆนั่นเอง และในส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวพอร์ต LAN RJ45 สามารถเชื่อมต่อสายเหมือนเดิมได้ เพราะว่าอันเนี้ยเวลาคนจะเล่นเกมจริงจังก็ยังต้องการสายแลนอยู่ เพราะว่ายังไงสายแลนเนี่ยก็มีประโยชน์ทำให้ค่า latency ต่ำนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสายแลนดีไม่ดีเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเสียงนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับมีพอร์ต HDMI full size แถมมาให้ด้วย แล้วก็ไม่น่าเชื่อรอบนี้ทาง MSI เนี่ยใส่ในส่วนของตัว micro SD card reader มาให้ คุณสามารถอ่านพวกไฟล์ในตัว micro SD card ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ตัว adapter แปลงนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้จะเป็นช่อง USB Type C นะครับที่สามารถเชื่อมต่อ Display ได้ด้วยอันนี้ก็เรียกว่าให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างครบนะครับ ต่อมาให้เรามาทำการเปิดห้องเครื่องกันดีกว่านะครับพอเรายกเปิดออกมาอย่างนี้ปุ๊บ เราก็จะเจอกับผ้าอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ให้ความละมุนมาก ซึ่งผ้าตัวนี้ที่เขาแถมมาให้ เขาจะเอาไว้กันรอย หรือจะเอาไว้สำหรับการเช็ดหน้าจออย่างนี้ ก็สามารถทำได้นะครับ เอาไว้เช็ดคราบ เอาไว้เช็ดอะไรต่างๆ นี่เป็นเหมือนกับผ้าเช็ดรถนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่กิมมิคโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับผมชอบมากๆเลยคืออะไรรู้ไหมครับ ในส่วนของตัวปุ่ม Start ครับ ปุ่ม Start ตัวนี้นะครับเขาให้อารมณ์ feeling เหมือนกับเรา Start รถนะครับ เป็นปุ่ม Start Engine กดเข้าไปปุ๊บ นี่มีไฟติดแล้วนะครับ อารมณ์เหมือนกับว่าตอนนี้เครื่องยนต์ได้มีการทำงาน และเดี๋ยวคุณดูที่หน้าจอนะครับ Official Partner MSI AMG Motorsport ก็คือเห็นโลโก้ชัดๆเลยตั้งแต่ตอนเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็บูตเข้าในส่วนของตัว Windows นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอยากจะพามาดูในส่วนของตัวด้านบนเล็กน้อย ตรงนี้เขาก็ได้ใส่ในส่วนของตัวลายตารางหมากรุกมานะครับ อารมณ์เหมือนกับนี่คือธงแข่งในสนามเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมตัวนี้เนี่ยเขาได้ใส่มาเป็นแบบ Full HD เลยนะครับ มีตัว IR Camera มาให้นะครับ มีกล้องมาให้ แล้วก็ที่สำคัญมีตัว private shutter ที่สามารถเลื่อนปิด หรือว่าตัดการทำงานในส่วนของตัวกล้องตัวนี้ได้นะครับ เฮ้ย อันนี้ถือว่าไม่ธรรมดา และสิ่งที่พิเศษสุดๆสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ ที่เขาใส่สเปคหน้าจอมาแบบอัดแน่นมาก ตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ 4K OLED นะครับ 60 Hz ด้วยกัน เป็นหน้าจอที่ให้ค่าสีตรงแบบ DCI P3 100% แล้วเราสามารถปรับโหมดสีได้แบบอิสระมากๆ อันนี้ถือว่า อุ้ย พูดปรับโหมดสีปุ๊บ ตัวซอฟต์แวร์นี่ขึ้นเด้งขึ้นมาเลยนะครับว่าเราสามารถปรับได้นะครับเนี่ยเป็นตัว True Color ไม่ว่าจะเป็นการปรับลดแสงสีฟ้า sRGB อะไรต่างๆเนี่ยสามารถทำได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็สามารถเซตสามารถปรับได้อันนี้ผมก็ลองปรับเปลี่ยนโหมดดูก็เราจะเห็นถึงความแตกต่าง และในส่วนของตัวสเปคเครื่องนี้นะครับ ขอพูดเป็นสังเขปคร่าวๆ เป็นตัว i9 Gen 13 13900H นะครับ RAM 32 GB DDR5 นะครับ การ์ดจอ RTX 4070 และเขามาพร้อมกับตัว SSD ความจุ2 TB ด้วยกัน อันนี้ถือว่ามากันแบบโหดมากนะครับ พามาดูดีไซน์กันต่อดีกว่า นอกเหนือจากในส่วนของตัวปุ่มเปิดเครื่องหรือปุ่ม Start Engine นะครับ ถ้าเราลองมองในส่วนของตัวรูด้านบนตรงนี้ดีๆนะครับ มองเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่ามันคือคำว่า AMG เฮ้ยเขาเก็บแบบรายละเอียดทุกสัดทุกส่วนจริงๆนะครับ ซึ่งตำแหน่งลำโพงเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 3 ตำแหน่งด้วยกัน ซ้ายขวาแล้วก็ตรงด้านบนตรงนี้นะครับ แต่ตัวดอกลำโพงเขาเนี่ยให้มาถึง 6 ดอกนะครับ ดังนั้นเสียงลำโพงเครื่องนี้สุดยอดไม่ธรรมดานะครับ ก็เป็นตัว Dyna Audio นะครับ ในส่วนของตัวสติ๊กเกอร์ตรงนี้มีบ่งบอกเอาไว้ ตัวปุ่ม Space Bar ตรงนี้นะครับ มีการทำเหมือนกับลายธงหมากรุกอีกแล้วหุ้ย มันดูพรีเมียม มันดูแบบหรูหราไฮโซมาก ๆ นะครับ ในส่วนของตัว Touchpad นี่ก็ทำมาค่อนข้างขนาดใหญ่ แล้วก็ในส่วนของตัวฟังก์ชัน Fingerprint นะครับ ตัวนี้จะไม่ได้อยู่ในส่วนของตัวปุ่มเปิดเครื่อง แต่เขาจะมีปุ่มแยกเอาไว้เล็ก ๆ ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยม เราสามารถใช้ในส่วนของการสแกนลายนิ้วมือเพื่อเป็นการปรับได้นะครับ ต่อมาในเรื่องของการใช้งานตัวคีย์ลัดต่างๆ อันนี้ก็ยังคงเป็นสไตล์ MSI เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวปุ่มลูกศรไม่ว่าจะเป็นการปรับ boost พัดลมขึ้นมานะครับ อันนี้คุณก็สามารถปรับโหมดปรับ boost พัดลมได้นะครับ การเปิด Crosshair นะครับ ก็สามารถเปิด Crosshair ปิด Crosshair ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้าในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ สามารถกดคีย์ลัดต่างๆ ได้ อันนี้ก็มีมาให้ครบ จริงๆ เขาก็ใช้คีย์บอร์ดจากทาง Steel Series เหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้ก็ทาง MSI เนี่ยเก็บในเรื่องของรายละเอียดพวกนี้ออกมาได้ดีมาก ๆ อยู่แล้ว และแน่นอนครับว่าวันนี้เนี่ยเขาส่งตัวเทพอย่าง AMG Mercedes-Benz มาให้ผมได้ทำการรีวิว เราไม่พลาดที่จะแกะดูไส้ในเครื่องกันนะครับ ก็สำหรับการที่ผมเปิดฝาไส้ในเครื่องเนี่ยอย่างแรกเลย ผมพูดตรงๆ ผมอึ้งกับในส่วนของตัววัสดุ ด้านหลังของเขาเนี่ยมีการรองโฟม มีการกั้นอะไรต่างๆ มาให้เสร็จสรรพสวยงามนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบระบายความร้อนตัวนี้นะครับเขาจะมีพัดลมแถมมาให้ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะครับในการปัดเป่าระบายความร้อนเนาะก็มีทั้งหมด 2 พัดลม แล้วก็heat pipe เนี่ยจะมีทั้งหมด 5 เส้นด้วยกันนะครับเป็นการระบายความร้อนแบบดีไซน์ตัวใหม่ ซึ่งตรงนี้เขาจะมีในส่วนของตัวชิป Max Switch อยู่ตรงข้างในด้วยนะครับทำให้มันสามารถสลับสับโหมดในส่วนของตัวการ์ดจอออกไปได้เป็นอย่างดีขุมพลังของใต้ heatsink ตัวนี้ ผมต้องบอกตรงๆว่าจัดมาแน่นจัดมาเต็มมากนะครับ ในส่วนของตัว M.2 ต่างๆเนี่ยก็มีสล็อตมีช่องอะไรต่างๆ มาให้ตามภาพตามในคลิปเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าได้ทั้งในเรื่องของภาพลักษณ์ได้ทั้งในเรื่องของ branding แล้วก็ได้ในเรื่องของความพรีเมียมที่สำคัญเลยนะครับ เรายังสามารถใช้พกพาไปไหนได้จริง ไม่ใช่ว่าซื้อเอามาเก็บตั้งโชว์ไว้ในบ้านนะครับ เครื่องละ 100,000 บาท ตัวนี้คุ้มแน่นอน มันจะดีขนาดไหนเนี่ยวันนี้ผมพูดไปไม่มีใครรู้หรอกเราไปลองทดสอบกันดีกว่าครับว่าความโหดความเท่ของเจ้า MSI AMG Motorsport ตัวนี้เป็นอย่างไร ไปชมกันครับ เดี๋ยวเรามาเปิดห้องเครื่องกันนะครับผมนี่ยกฝากระโปรงห้องเครื่องออกมาหน่อย มาดู engine ข้างในกันนิดนึงว่ามันแบบใส่เครื่องยนต์อะไรมาแรงหรือเปล่า ซึ่งตัวนี้นะครับเขาใช้เครื่องยนต์ i9 นะครับเป็นตัว 6P Core 8E Core 20 Thread โอ้โห จัดมาแบบอย่างโหดนะครับ ในส่วนของตัว RAM นะครับ หรือว่าตัวกล่อง ECU ของเขาเนี่ยใช้มาเป็น DDR5 32 กิกนะครับ แล้วก็มีความเร็วที่เรียกว่าสูงมาก ตัวนี้อยู่ที่ 5,200 ด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอนะครับ RTX 4070 เฮ้ย ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ แต่ว่าในส่วนของตัว 4070 ตัวนี้จะค่อนข้างประหยัดน้ำมันสักเล็กน้อย เพราะว่าเขาใช้อยู่ที่ 105 วัตต์ เฮ้ย ผมรีวิวผิดๆถูกๆแล้ว การกินไฟหรือว่าตัว TGP ของการ์ดจอเนี่ยอยู่ที่ 105 วัตต์ด้วยกันนะครับ ในส่วนของตัวประสิทธิภาพเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ Single Thread หรือว่าสูบเดียวเนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ 854 นะครับ แต่ถ้าสมมติวิ่งกันเต็มสูบเนี่ยจะได้ถึง 8,855 แต้มด้วยกันนะครับ ก็เป็นประสิทธิภาพของเจ้าเครื่องตัวนี้เลย แล้วก็ในส่วนของตัว SSD นะครับ Read เนี่ย 6,400 Write เนี่ยอยู่ที่ 5,106 แต้มนะครับ แล้วก็ Random 4K เนี่ย 71 และ 257 ตามลำดับ เรียกได้ว่าในส่วนของตัวค่า Random 4K ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนเรายังมีการทดสอบอย่างอื่นกันต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว 3D Mark Time Spy นะครับ เครื่องนี้ได้คะแนนที่ 12,172 แต้ม และในส่วนของตัว Fire Strike เครื่องนี้นะครับ สูงถึง 26,242 แต้ม ก็ถามว่าอยู่ในเกณฑ์ของ 4070 ไหมก็ถือว่าเหลือกินเหลือใช้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติเรามาลองดูในส่วนของตัวการทดสอบอย่างเจ้าตัว Speedway กันบ้างนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวกเน้นในเรื่องของตัว Ray เน้นในเรื่องของตัว AI อะไรต่างๆแล้วนะครับ ก็จะได้คะแนนอยู่ที่ 2,855 นะครับ กับอีกอันหนึ่งครับ Port Royal นะครับผม ตัวนี้จะอยู่ที่ 7,197 แต้มด้วยกัน โอ้โห แรงไม่ใช่เล่นสำหรับเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัว PC Mark 10 อันนี้ดู handling ของตัวเครื่องนะครับ หรือว่าภาพรวมของตัวเครื่องตัวนี้ได้สูงถึง 7,841 นะครับ เอาตรงๆนะ สเปคประมาณนี้มันจะได้ปิ่มๆเกือบๆ 8,000 อยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างออกมาได้ดีมากๆ แล้วมาต่อกันอีกอันนึงนะครับ วัดในส่วนของตัว handling ของตัวเครื่องนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้เป็นการทำงานทั้งระบบนะครับ PC Mark 10 เนี่ยจะอยู่ที่ 7,841 แต้มด้วยกันก็เกือบเกือบ 8,000 ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับ และในส่วนของตัว Geekbench นะครับ ตัวนี้ bench มาเรียบร้อย Single Core หรือว่าตัว Single Thread เนี่ย 2,748 นะครับ Multi อยู่ที่ 14,997 ตีไป 15,000 แล้วกันนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Cinebench R23 ครับ 18,449 เฮ้ยแรงใช้ได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองดูในการทดสอบเล่นเกมใช้งานกันดีกว่า เพราะผมบอกเลยนะครับว่าสีมันสดมาก หน้าจอ 4K OLED โหดขนาดไหน ไปชมกัน ก่อนเข้าเกมไปนะครับ อยากจะพามาดูซอฟต์แวร์เจ้า MSI Center กันนิดนึง ตัวนี้นี่ต้องบอกเลยว่า พอเครื่องมันเป็น MSI X AMG อะครับ ในตัวของโปรแกรมเขาก็จะมี MSI X AMG เหมือนกันนะครับ แล้วก็บอกสเปค บอก status อะไรต่างๆนะสมมุติคุณอยากจะดาวน์โหลดฟีเจอร์พวกโปรแกรมต่างๆเนี้ยสามารถดาวน์โหลดมาใช้งานผ่านซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้เลยนะครับ แต่ความเจ๋งของเครื่องตัวนี้ พอมันเป็นหน้าจอ OLED นะครับเขามีในส่วนของตัว MSI True Color นะครับที่คุณจะสามารถปรับแต่งโทนสี อันนี้สำหรับเล่นเกม ลดแสงสีฟ้านี่ถนอมสายตานะครับ หรือว่าจะเน้นค่าสีให้มันแบบตรงแบบ sRGB ต้องการให้มันเป็นแบบ Adobe RGB นะครับ นี่ Display P3 สามารถเซตได้หมดเลย อันนี้สำหรับงาน Office Movie ก็เป็น Preset แบบง่ายๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราเล่นเกมผมก็ขอตั้งเป็นแบบเกมแล้วกันมันค่อนข้างที่แบบตอบโจทย์แล้วก็ง่ายดีนะครับ ซึ่งในการทดสอบวันนี้เราจะมาลองทดสอบเกมแรกกับ Call of Duty Modern Warfare 2.0 ปรับ 4K แม่ OLED 4K เราก็ต้อง 4K สิครับ 3,840 แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่เป็นแบบหน้าจอ 16:9 ตัวนี้เป็นหน้าจอ 16:10 เราจะจัดไปครับ 4K บวกบวก 3,840 คูณ 2400 โอ้โห การ์ดจอไม่โหดจริงเล่นไม่ไหวนะครับ แล้วก็คุณภาพตัวนี้เราจะปรับกันเป็นแบบ Ultra สูงสูงสุดๆนะครับ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า แล้วก็เปิด DLSS นะครับในรูปแบบของ Quality นะครับ ใช้การตั้งค่าเลยครับ แล้วเราไปลอง benchmark กันดูครับว่ามันจะถึงสัก 5-60 เฟรมไหมเนี่ย หวั่นใจเหมือนกันไปเปิดฉากมานะครับ 48 เฟรม เอาจริงๆนะผมชอบจอ OLED เครื่องนี้มากอ่ะเขาทำเป็นแบบสีสวยแต่ไม่ได้สดจนแบบรู้สึกสดจนแสบตา แต่สีค่อนข้างตรงก็แบบละมุนดูสวยงามมากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเครื่องตัวนี้สามารถรีดประสิทธิภาพทั้งการ์ดจอ แล้วก็ในส่วนของ CPU ออกมาได้ อย่างการ์ดจอเนี้ยเมื่อกี้ผมเห็นมี peak ขึ้นไปที่ 100 วัตต์ ก็เรียกได้ว่าแทบจะหมดเม็ดหมดหน่วยสำหรับในส่วนของตัวการ์ดแล้วเพราะว่าการ์ดเนี่ยได้ที่ 105 วัตต์ด้วยกันนะครับเนี่ยเห็นไหม99.8 แล้วก็ในส่วน CPU กินไฟอยู่ประมาณ 30 กว่าวัตต์นะครับอุณหภูมิ CPU เนี่ย 76 องศา อันนี้บอกก่อนนะครับ เราปรับพัดลมเป็นแบบ Max Mode นะครับ ก็อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 70 72 อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วน frame rate อันนี้เราจะเห็นว่ามันมีบางช่วงต่ำลงไปเหลือประมาณ 30 กว่าเฟรม ไม่ต้องตกใจ นี่เราปรับสุด แล้วมันเป็น 4K plus ด้วย มันคือหน้าจอแบบ 16:10 ดังนั้นถ้าคุณต้องการเอาไปเล่นเกมแล้วแบบให้เฟรมเยอะกว่านี้ ปรับ Quality ลดลง หรือลดความละเอียดเหลือสัก 2K มันก็จะตอบโจทย์ได้สบายๆนะครับ แต่ก็นี่ได้ 56 เฟรมแล้วแค่นี้ก็เหลือกินเหลือใช้ครับ เครื่อง DX AMG เราก็มาเล่นเกมขับรถซิ่งกันสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็ปรับเป็นแบบ 4K plus เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัว DLSS เนี่ยปรับเป็นแบบ Quality ไว้นะครับ พร้อมทั้งตัว DLSS Frame Gen ตัวนี้เปิด On บวก Boost ครบทุกอย่างนะครับ ลองดู frame rate กัน เกมนี้เป็นเกมที่กิน CPU โคตรๆนะครับช่วงเข้าช่วงแรกมันอาจจะรอ Optimize นิดนึงนะครับ อันนี้ก็ลื่นและแรม 20 กิกสบายครับ เครื่องตัวนี้ 60 กว่าเฟรม 4K นะ อย่าลืมนะโอ้ยแล้วดูสีดิ ดูสี ดูสีควัน คือพอมันเป็นจอ OLED อ่ะ มันคือที่สุดแล้วอ่ะ อย่างลื่น แล้วคือ frame rate มันกำลังพอดิบพอดีในการเล่นเลยนะ กับ 4070 หน้าจอ 4K ตัวนี้ยังคงแบบเหลือกินเหลือใช้อยู่ในช่วง frame rate ประมาณ 50 กว่าๆนะครับ เกือบเกือบ60 เฟรม แล้วก็อุณหภูมิตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างจัดการได้ดี แต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ จะอยู่ภายใต้ของการ setting ตั้งค่าพัดลมแบบ Max Mode ก็คือกดตัว FN แล้วก็ลูกศรบวกนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้เปิดในส่วนของตัวพัดลมปรับสุดเนี่ยความร้อนของ CPU จะสูงมากกว่านี้นะครับ นี่เล่นได้แบบชิลๆ สบายๆ ครับ ลองเกม The Last of Us กันดูนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะปรับสุดไหวไหมสำหรับเกมนี้เราก็ปรับสุดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ DLSS Quality นะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัวภาพเนี่ย แน่นอนเราปรับกันแบบเต็ม max อยู่แล้ว เครื่องมาอย่างนี้นี่ auto ใช่ไหมไม่ได้ครับ Ultra อ๋อลืมไป Ultra ปรับไม่ไหวเพราะว่าแรมการ์ดจอไม่เพียงพอเราจะปรับ setting เป็นระดับ High นะครับ คือต้องเข้าใจนิดนึง เกมนี้มันขอแรมการ์ดเกิน8กิก ถ้าสมมุติคุณอยากจะปรับสุดเนี้ยต้องขอสัก 12 กิก โดยส่วนมากเราจะปรับกันแค่ระดับ High อยู่แล้วนะครับ ลองดูครับ High โอ้ High ก็ค่อนข้างที่จะ กินสเปคโหดอยู่ดีอะ36 37 เฟรมนะครับ ใครที่แบบว่าต้องการลื่นกว่านี้ ผมแนะนำว่า ให้เปิด DLSS เพิ่มขึ้นมาอีกสักระดับหนึ่งหรือว่าอาจจะ เรียกว่ายังไงดีอะ ลดความละเอียดของภาพลงไปก็ได้โอ้แต่แม่งภาพแม่งสวยมากเลยอะคือเป็นจอ 4K ที่พอเอามาเล่นเกมแล้วมันแบบ โอ้ยจริงๆฉากนี้มันมืดมากเลยนะ ฉากมันมืดมากแต่แบบพอเจอจอนี้เข้าไปนี่แบบมันไม่ได้สว่างเกินอ่ะแล้วภาพมันมองเห็นนะแล้วมันสวยอ่ะ อุ้ยอย่างนี้มันก็ร้องดิโอ้ยมันก็กัดดิตายตาย30กว่าเจ็บ30 40 เฟรมอุ้ยกัดโอ้โห นี่คือโน้ตบุ๊กน้อยเครื่องมากนะครับที่มันจะสามารถรีดประสิทธิภาพการ์ดจอออกมาได้แบบสุดอะเพราะว่าการ์ดจอตัวนี้105 วัตต์ก็รีดออกมาแบบ104 105 วัตต์กันเลยทีเดียวเชียวอ่ะผมขอ setting หนึ่งอย่างให้ดูแล้วกันสำหรับใครที่แบบว่าโหยพี่เครื่องแม่งได้แค่นี้เองเหรอก็ถ้าอยากจะปรับสุดเหมือนเดิม DLSS ผมแนะนำตั้งค่าเป็นแบบ performance ไปเลยครับเพราะไงหน้าจอมันเป็นหน้าจอไซส์ค่อนข้างเล็กอยู่แล้วนะครับไม่ได้เป็นแบบพวกจอ 27 นิ้ว 32 นิ้วตั้งค่าเป็น performance คุณจะได้อัตรา frame rate ที่เพิ่มขึ้น นี่แต่ภาพยังคงแบบสวยกริบกริบสวยกริบกริบชุบชุบนี่ล็อกคอปึ๊บปึ๊บปึ๊บ killer นี่เป็นไง frame rate เพิ่มขึ้นประมาณนี้ครับ ลองเกม Forza Horizon 5 กันดูนะครับ อันนี้เราปรับแบบ 4K Plus เหมือนเดิมนะครับ นี่เกมรถซิ่งนะครับ DLSS เปิด Frame Gen เปิดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Graphic Quality เนี่ยเซตเป็นแบบ Extreme ลองไปดูกันครับว่าซิ่งไวขนาดไหนเครื่องตัวนี้ เปิดฉากกันมาแม่ผมชอบหน้าจอนี้จริงๆ อารมณ์มันเหมือนกับมีฟังก์ชันเปิดตัว Black Equalizer เอาไว้อะคือภาพตรงไหนที่มันจะแบบดูมืดเว่อร์ๆอะจอตัวนี้มันจะทำให้มันดูสว่างนะครับ และเวลาเล่นเกมพวกนี้มันค่อนข้างเคลียร์มันค่อนข้างใสมองเห็นได้แบบชัดเจนมาก อันนี้เป็นแบบ ผมไม่เคยเห็นหน้าจอที่แบบเล่นเกมมืดแล้วมันดูสว่างขนาดนี้มาก่อนอันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับ แล้วก็มันไม่ได้เป็นแบบการสว่างเวอร์นะ มันเป็นหน้าจอ OLED ที่มีการเกลี่ยสีอะไรต่างๆ มาได้ดีมากนะครับ แล้วก็พอเล่นเกมนี้นะครับ เป็นเกมที่แนวภาพเริ่มไวแล้ว frame rate เนี่ยก็อยู่ประมาณ 52 54 อันนี้คือยังคงปรับสุดอยู่นะครับ แล้วก็อุณหภูมิเครื่องนี้ยังคงทำออกมาได้ดีครับ 70 กว่าองศาเท่าเดิม การ์ดจอ 68 กว่าองศาเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเราปรับพัดลมเป็นแบบ Max Mode นะครับ เดี๋ยวไปดูสรุปเฟรมกันดีกว่าไปได้อยู่ที่ 55 เฟรมด้วยกันนะครับ มันเล่นไหวทุกเกมจริงๆนะ Triple A ปรับสุดยังไงก็แบบได้ frame rate อยู่ในช่วงประมาณ 4 50 60 เฟรมตลอดเลย ใครที่แบบว่าต้องการให้มันได้เฟรมมากกว่านี้ คุณก็แค่ไปปรับในส่วนของตัว DLSS เนี่ย เพิ่มขึ้นให้มันเป็นทางด้าน performance หรือว่า balance นะครับ ก็จะได้เฟรมเพิ่มขึ้นแล้ว แต่อันนี้เน้นสำหรับคนที่ต้องการภาพที่โคตรสวยครับ ได้เห็นผลทดสอบกันไปแล้วใช่ไหมครับ ก็ต้องบอกตรงๆว่า โอ้โห รอบนี้ทาง MSI นะครับ นี่ใส่อินเตอร์แต่งมาหรือเปล่า ตัวเครื่องนี้ก็คือแบบเย็นมากนะครับ ใช้ในการระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีในส่วนของตัวการ์ดจอแล้วก็ CPU เนี่ย เล่นเกมก็อยู่ในช่วงประมาณ 70 บวกลบนะครับ ถือว่าค่อนข้างเย็นมากๆสำหรับโน้ตบุ๊ก gaming สไตล์เบาบาง ตอนแรกผมยังแอบเป็นห่วงนะว่า เฮ้ย สเปคมาแรงขนาดนี้ น้ำหนักตัวเครื่องแค่ 1.88 กิโล มันจะระบายความร้อนไหวจริงหรอ แล้วหน้าจอใหญ่ถึงขั้น 16 นิ้วขนาดนี้ น้ำหนักเบาแค่นี้ ผมว่ามันน่าจะเอาไม่อยู่ แต่พอลองทดสอบนะครับ ต้องพูดตรงๆว่าทาง MSI เนี่ยใส่ใจกับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มากๆนะครับ ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ MSI และก็ Mercedes-Benz AMG Motorsport ผมบอกได้เลยครับว่าเครื่องนี้น่าสะสมอีกหนึ่งเครื่องนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน รอบหน้าผมจะมีเครื่องไหนให้รีวิวนะครับ ก็ฝากติดตามกันไว้แล้วกันสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาครับ สวัสดี ตัวโหดสายแรง